โอ้ท่ามกลางสายฝน นี่เขาจะไปไหนกันเอ่ย ทีมงานแบงค์ทรัพย์ทรายทอง เขาจะส่ง สองศูนย์ห้า เอช ไปไหนเนี่ยพี่ต้น ท่ามกลางสายฝนเลยครับ ขึ้น อ่าเทรลเลอร์โรเบตเรียบร้อยมีต้นตาลด้วยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกท่อน แล้วก็ที่บุงกีมีสลิงด้วย พี่ต้น จะไปไหนเนี่ย
อาจารย์
ไปทำไม
กู้รถ
กู้รถอะไร
โอ้โหโอ้โห
แมคโครติดลมบ่
ไม่มีครับ
ทีมงานเราบ่ แมคโครใครติดลมนั่นนะ
ของเอ่อสีวันนี่
อ๋อ
อาร์ตสีอาร์ต สั่งอาร์ต
ช่างอาร์ตประสานงานมา
เออ
โอ้แล้วฝนตกอย่างนี้ไปกู้ยังไงเนี่ย
ขุดหลุมแล้วก็ไถลงไปต่อ
<laughs> ว้าว
ฝังต่อเลย
โอ้เสี่ยแบงค์นี่แกจัด ทับใหญ่เลยเด้นี่
มาแล้วมาแล้วคันจมเนี่ย
ฮะ
คันที่จมเนี่ย คันที่จมที่ไปกู้มาน่ะ ไหวไหว
อ้าวปิดปิดปิด โอ้ตกแรงอย่างนี้จะไปยังไงเนี่ย
แรงด้วย
ฮะ
แรงด้วย กู้ได้
ไปเห็นหน้างานมาหรือยัง
เห็นแต่ลูกพี่
เสี่ยแบงค์เห็นคนเดียว แล้วเสี่ยแบงค์อยู่ไหนเนี่ย ฮะ
ขับเคนอยู่เมื่อกี้
ขับเคนบอกอ๋อโน่นอยู่บนรถเคน
สามสามออก สามออก สามออก
เราเห็นยัง
ยกไอ้ ยกไม้ไทยให้
อ๋อ แล้วไม้ต้นตาลไปตัดมาจากไหนเนี่ย
บอก
ที่บ่อนะ
ไอ้ที่มันอยู่ตรง
ตรงไอ้โรงสูบน้ำเขานั่นนะ
อ่า มั่งเลย
โอ้เหลืออีกหลายต้นนี่
ก็คือ
ที่เหลืออยู่
นอกนั้นเอาหมดเลย
อ๋อแต่แคนดงไม่มีนะถ้าจะเอาอีก
เขาก็ไม่ให้แล้ว
แคนดงไม่มีนะไฟบรรดาลเอาไปกินหมดแล้วนะต้นตาลนะ <laughs> ฝาจอเอาไปกินหมดแล้ว
นะ
<laughs> โอ้เขาจะไป
อัพแบ่งครึ่งเลยไม่พอก็อัพเลย
สับแบ่งครึ่ง โอ้ถ้าไม่พอสับแบ่งครึ่ง อ๋อ
ไม่พอเจ้า
โอ้
ไม่พอเดียว
ไม่พอหรอก
รับแบ่งครึ่งเลย
เอาอันนี้เอาไปยืนเองหรือเอาไปไป
ไปยืนเองด้วย
แล้วแล้วก็กู้ด้วย
ยืนเองด้วยเขาด้วย
มันติดหนักไหมตามที่เสี่ยแบงค์เล่ามา
ยังไม่รู้เลย
เสี่ยแบงค์ไม่ได้ไม่ได้เล่าบรรยากาศให้ฟังบอก
บอกว่าไปไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วทีมงานไปเยอะไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลย แค่คนนี้
แต่ที่แน่ๆล่ะพี่ต้นแน่นอน
แล้วก็มีคนไปด้วย
ทีมงานต้องไปเนาะไปคล้องสลิงเนาะ
เออเขาไปไม่ได้หรอก
โอ้เราก็คุยกันตากฝนเลยนี่ ตกแรงด้วย
เดี๋ยวไปไหนป้าไป
ว่ายังไงล่ะป๋าสมชายอยู่ไหนล่ะ
อ่า เอาไฟไปลงเอาไฟไปลง
อันนี้ก็สมชายเนี่ยเนี่ยสมชายเนี่ย สมชายสองอันนั้นสมชายหนึ่ง <laughs> บรรยากาศก็คือ จะเตรียมไปกู้รถว่าอย่างนั้นครับ
แก้ว
รถไปโคติดโหลมแล้วไม่รู้ อ่าหนักเบาขนาดไหนนะครับ รู้แต่ว่า ทีมกู้ภัยนะครับทีม จิตอาสาเนี่ยก็คือทีมงานแบงค์ทรัพย์สายทองครับ มีเหตุที่ไหนอ้าวหยุดแล้วหยุดแล้ว มีเหตุที่ไหนมี ความต้องการความช่วยเหลือมีใครเดือดร้อนที่ไหนนะครับก็ สามารถที่จะเป็นที่พึ่งได้เลยก็คือ แบงค์ทรัพย์สายทองครับผู้ชายคนนี้ เสี่ยแบงค์เจ๊ยิ้มนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง เจ๊ยิ้ม ถ้าเจ๊ยิ้มไม่อนุมัติก็ มันก็เดินด้วยกันไม่ได้นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็น คู่ของ บุคคลผู้ให้เลย นะครับยิ้มท่อซิ่งกับแบงค์ทรัพย์สายทอง วอร์มเครื่องแล้ววอร์มวอร์มเครื่องแล้วรอแล้ว เป็น SANY เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี ครับที่จะพาไปทำภารกิจส่วน ติดหนักติดเบานะรุ่นไหนอะไรยังไงก็ เราก็รอติดตาม อ้าวหยุดแล้วครับฝนหยุดแล้ว เมื่อกี้นี่ท่ามกลางสายฝนเลย มาแล้วครับเสี่ยแบงค์ นี่ ให้พี่ต้นไปไหนเนี่ย
ไปกู้รถ
กู้รถ
กู้รถไอ้ SANY สองหนึ่งห้าซีจมตัวหกสูบ
อ๋อตัวเหมือนของเสี่ยแบงค์
ใช่เดี๋ยวตามไปดู
ดูเดือนไหมเห็นภาพหรือยัง
โอ้โหน่าจะเอาเรื่องอยู่
อ๋อนี่ให้ให้ให้รถไปก่อน
ครับ
อ้าวฝนไปแล้วครับ โอ้ย
ต้นตาลพร้อม
ตัดมาจากไหนนะ
ฮะ
ตัดมาจากไหนนะ
ตัดมาจากที่บ่อแล้วที่เราล้มไว้อะตรงลงสูบอ่ะ
อ๋อ อ่ะฝนตกแล้วไปไปเข้าร่มเข้าร่ม ไปกู้รถ ให้รถเดินทางไปก่อนเดี๋ยวเราตามไป
ใช่ครับ
อันนี้ใครประสานงานมาครับเสี่ยแบงค์
ช่างช่างซานี่ครับ
ฮะ
ช่างซานี่
ช่างสานีประสานงานมา บอกขอความช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยกัน
<laughs> เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วชื่อแบงค์ทรัพย์ทรายทองดังกระพือลือเรื่องอีกแล้วครับงานนี้ ก็เราเป็นลูกค้าซานี่อ่าก็ไปช่วย ช่วยกันเนาะ ทีมช่างก็พักพวกกันอยู่แล้ว ต้องโบกรถไหมเนี่ย
ก็ให้ฟรีวงนี้
ออกนี่เลยป่ะ
เออ
ไปกันท่ามกลางสายฝนนี่อุปสรรคจะมีมาก มีมากมีน้อยไหมเท่าที่ประเมินหน้างานนี้ยังไม่เห็นเนี่ยแบบช่างอาร์ต เล่าให้ฟัง
ออกแล้วออกแล้ว ทางฟังเสีย
เออ หน้างานก็ดินสมองครับ
ดินสมอง ที่เราเอาต้นตาลไปนี่คือเราจะ
เอาไปลองตัวเราเอาไปลองตัวเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆเดินไต่กันขึ้นมา
เห็นพี่ต้นบอกว่าถ้าไม่พอก็ สับแบ่งครึ่งก็ได้ <laughs> ก็ขอให้ภารกิจราบรื่นนะครับเมื่อกี้เห็นขับเครนไปเล่น ไปทำอะไรมา
ยกต้นตาลขึ้น รถ
อ๋อ คือใส่สิบล้อขนมาแล้วก็มายก
แต่สิบล้อมาดั้มไว้เมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อคืนนี้ลูกน้องตัดอยู่ข้างๆบ่อ
อ๋อลุยกันตั้งแต่กลางคืนคือเตรียมเตรียมเตรียมรถเตรียมอะไรไว้
ใช่
ไปแล้วครับ นี่ แบงค์ทรัพย์ทรายทองจัดเต็ม ดุเดือดทุกภารกิจ อันนี้ก็คือจัดอยู่ในหนึ่งภารกิจของอ่าจิตอาสาใช่ไหมเอาของความช่วยเหลือมา ไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับจากนี่ไปบ้านด่านก็ประมาณ สามสิบโลได้ไหมเนี่ย ประมาณนั้นเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวตามไปดูภารกิจของทีมงานแบงค์ทรัพย์ทรายทองช่วงหน้าครับ